ในอดีตนั้น ทุกคนต่างต้องการฉัน ต่างคอยแย่งชิงฉัน ฉันก็ไม่เข้าใจพวกเขาเหมือนกัน
ทำอะไรกันเนี่ย
นี่คือการประมูลน้ำ ประมูลน้ำครั้งที่หนึ่งเริ่มต้นที่สองพัน สามพันสี่พันห้าพันหกพัน ห้าแสน ห้าแสนครั้งที่หนึ่ง ห้าแสนครั้งที่สอง ห้าแสนครั้งที่สามคุณชนะประมูลน้ำไปคุณได้รับน้ำ
และในที่สุดก็มีชายคนหนึ่งประมูลได้ฉันไป เขาพาฉันกลับไปที่บ้าน และเขาก็ใช้ฉันต่างๆนานาสารพัด แต่พอเขาใช้ฉันอย่างหนำใจแล้ว เขาเริ่มเห็นความสำคัญของฉันเขาก็ทิ้งฉันไป ฉันต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย กลาง แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีชายคนหนึ่งเห็นความสำคัญของฉัน เขาทำดีกับฉัน ช่างไม่เหมือนกับชายคนที่แล้วเลย และแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้จากไปจากฉันและบอกให้ฉันรอ เมื่อเธอท้อฉันจะรอ อยู่ตรงนี้ ฉันก็รอแล้วรอเล่ารอแล้วรออีกรอจนไม่รู้จะรอยังไงสุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนผู้ชายคนอื่นเขาก็ทิ้งฉันไป ทำให้ฉันต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เมื่อไหร่นะจะมีคนที่เห็นคุณค่าของฉันเสียที วันนี้คุณเห็นคุณค่าของน้ำหรือยังด้วยความปรารถนาดีจากการประปาห้าสอง และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงเต้นในเพลงคนละมือคนละดวงเชิญรับชมได้ระบัดนี้ครับ
อ้าว จังดูดูดู
หนึ่งคน ประหยัดหนึ่งดวง ปิดสองคน ประหยัดสองดวง ปิดสามคน ประหยัดสามดวง ปิดสี่คน ประหยัดสี่ดวง ปิดห้าคน ประหยัดห้าดวง หกคน ประหยัดหกดวง ปิดเจ็ดคน ประหยัดเจ็ดดวง ปิดแปดคน ประหยัดแปดดวง ปิดเก้าคน ประหยัดเก้าดวง สิบคน ประหยัดสิบดวง สิบล้านคน ประหยัดล้านดวง สิบล้านคน ประหยัดล้านดวง เร็วเร็วไวเร็วเร็วไว ช่วยกันปิดไฟคนละไม้คนละมือ
จบแล้ว